โอ้ยฝั่งทางนี้ผัดบานเนาะยายเกด
อือ หวานทางมัน
ฮะกำลังบานงะ
กำลังกำลังกำลัง
ละโงกสมพี่น้อง
หมู่ว่านได้จักดอกสองดอกเนาะ
อืม อืม
สองสามดอกหมู่ว่านบุ้ย
ส่งเป็นตะมานคือเก่าอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ อ๋ออีกสองดอกพี่น้อง
เฮ้ย
โอ้ยมักสีสัน
แมน
งามครับสีเห็ดพี่น้องพุ่น
จะดอกบวบๆเนาะมื้อนี้เนาะ
นั่นยังอยู่ได้ดอกหนึงนั่น
ใช่
อ๋อสวัสดีครับ ทักทายกันอยู่ป่าบ้านหนองเม็กเด้อพี่น้องมื้อนี้ ร่วมเดินทางนำกันเสาร์วันที่เจ็ดสิงหาคมปีหกหกพี่น้อง มาลุ้นความใดความหมานนำกันคือเก่าล่ะพี่น้อง ที่หมานคือเมื่อวานบ่สวัสดีทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้อง ทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวแล้วก็ชาวต่างประเทศ มาลุ้นความหมานนำกันอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เดินทางเข้าป่าหมายป่าบ้านหนองเม็กอีกคือเก่าล่ะพี่น้องแต่เป็นโซนทั้งฝั่งบ้านหนองแปก ป่าบ้านหนองเม็กสีมีหลายโซนเด้อพี่น้อง หลุดน้ำกันมื้อนี้สิได้สิหมานบ่เดินทางกับยายเกด
สวัสดีค่ะมาหลุนน้ำยายเกดกับคนส่องป่าเด้อจากมื้อนี้มา ตามเฮ็ดละโงกจ้า
เมื่อวานนี่เห็นเห็ดละโงกเริ่มโผล่อีกพี่น้องหลังจากเพิ่นเริ่มถอยไป ก็มีฝนตกเนาะยายเกด
จ้า
อุณหภูมิฝนตกมากก็มีเห็ดโผล่อีกพี่น้อง เมื่อวานนี่หมานเห็ดละโงกหลายเติบมาลุ้นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ช็อตแรกแหงหมานมื้อนี้คืออยู่เด้อพี่น้องยายเกดเริ่มเจอแล้วพุ่น
เป็นตะหมานแต่เศร้าแท้พี่น้อง
เป็นละโงกสมพี่น้องปุ้
ปุ้
ยจูมไหม
ย ปีนั้นได้บักหลายได้เต็มโพ้น
อืมปีนั้นมันหักดอกบ่ใหญ่ปานนี้
จ้า
ดอกซ้ำอัน
รุ่นนี้ละปีนั้น
อืมรุ่นนี้แต่ว่ามันเกิดหลายแห้งปีนั้น
อุ้ยพี่น้อง
เอา ขอท่าแล้วพี่น้องเอาเกิดยาวขึ้นมาโพ่นเนาะบัดนี้โอ้ยจุ่ม
พี่น้องมึงเนี่ย ปุ้ยเพิ่นดันขึ้นบ่ได้ปาด
มึงเนี่ยพี่น้อง เฮ็ด
มา
ปีนี้ยังไปจุ่มใหญ่แท้
<laughs> พี่น้อง
เฮ้ยมึงเนี่ย
เอาเว้ย
เอาบานก็เอา
มันกำลังงะ
กำลังงะบ่
จ้า
ไข่หนึ่งบ่หุ่น
พี่ ใครหนึ่งพญายเหลี่ยมมึงเนี่ยมึงเนี่ย
โอ้ ไข่เบลอเลยพี่น้อง
<laughs> ตาสะอ้อนคักจ้าโอ
โอ้ยห้มันแต่เสาเด้อพี่น้องมื้อนี้
ย หมานแล้วหมานแล้วมื้อนี้
ตรงมันแต่เสาอยู่มื้อนี้ ลงรถมาก็มาพอเฮ็ดเอารถฝั่งทางนี้ผัดบานเนาะยายเกด
อื อ หวานทางมัน
ฮะกำลังบานงะ
กำลังกำลังกำลัง
ละโงกสมพี่น้อง
หมู่ว่านได้จักดอกสองดอกเนาะ
อืม อืม
สองสามดอกหมู่ว่านบุ้ย
ส่งเป็นตะมานคือเก่าอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้
คักอยู่คักอยู่
เมื่อวานนี่ก็มานเติบอยู่เมื่อวาน
เอ๊ะ
พุ่นหมู่หนึ่งมันสิมีอยู่โพ่นต่อหนา
เออไปเบิ่งบ้านนี่เบิ่ง
อะไปหล่นน้ำกันพี่น้องโพ่นนี่มีบานหนึ่งพี่น้อง
จูงไปใส่เนาะ
อุ้ยมักสีสันแฮะ
อุ้ย แมน นี่เขาเอาแตหมู่ว่านนี่โพด
ห้อยเขาเอาบ่
แมนเอาจุดขางโพดเลย
ฮะเส้นทางที่มุ่งหน้าเขาไปกะ เป็นหมายที่เคยมาล่ะพี่น้องนี่ เอฟ ซี พี่น้องที่เคยมาหาเห็ดป่านี่ก็สิฮู้พี่น้องก็เห็นหมายตรงนี้ ว่าไม้ว่าปลาที่คนส่องปลากับยายเกดเดินข้างเขามื้อนี้เป็นหมายอยู่วางใดพี่น้อง สวมบูดบ่ยายเกด
แต่มันรวมบัว
ตามขามไปไม้นี่เทื่อใดกับมันสุเทื่อเลยเนาะ
แม่นจ้า ไปที่ไข่
ฮะมื้อนี้ก็ลุ้นน้ำกันพี่น้องวังหันก็เก็บเห็ดละโงกสมมาแหละ ก่อนสิขามหวย เอ้าว่าแต่ขามหวยมากก็พอรถเนาะ
พ่อพี่
เบิ่งแน่จูมเดียวแต่ว่าจูมนี่ปุ้ยเบิ่งแน่
<laughs> อุบาทอุเบียเนาะ
เต็มกำยายเกดเลยพี่น้องพูด
น้องหันกะ
ว่ามันไข่
ดอกไง
ว่ามันไข่เป็ดเนาะ
<laughs> จ้า
ขากแห้งจูมเห็ดละโงกอ่ะกะลุ่นความหมานำกันยาวๆอีกคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ อ๋อละโงกขาวจูมนึงพี่น้อง
เคยออกหลายเด่น
อืม เบิ่งมันกำลังดันดินขึ้นเนาะ
อืมจะได้ที่ออกเรื่อยๆได้นี่พญเหลี่ยม
อืม ปกติเคยเกิดหลายเห็นดอกเดียวพี่น้องแสดงว่าสิเริ่มโผล่ใหม่เนาะ
แม่น จ้า
ผึ่งดำพี่น้องบาดนี้
อือเจอเปิงดำแล้ว
นี้พอปนกันเด้อกับสีดำนี่
<laughs>
อ่ามีแต่จูมงามๆถ้าปนมีบ่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เอาพอที่ละจูมเก็บสะสมไปเรื่อยพี่น้องเดี๋ยวก็มัน
เดี๋ยวก็พอหมูใหญ่
ขออย่างเดียวขอให้พอเนาะ
จ้า
เอาผึ่งกะไล่
อืม คือมาออกไกลกันแต่ โอ้
เอาตัวนี้ละโงกบานดอกหนึ่งจูมไปใส่นอกบานนี่
เดี๋ยวเจะพอ
เอาตัวนี้ไข่ละโงกไข่หนึ่งพี่น้องขาดว่าสิเป็นเหลือง
เหลืองนั่น
นะ อุ้ยพี่น้องเห็ดปัวไก่หน่อย ถ้าบ่คานเก็บแสบเด้อพี่น้องเนี่ยโอ้เต็มอยู่พี่ พี่ อุ้ยเป็นสันอยู่ ฮะไปถามยายเกดก่อนว่าสิเอาบ่ พูด ไต่ใบตองมีหยังมีแต่เห็ดพี่น้องพี่ เอาแดงข้ามยังหลงเหลืออยู่พี่น้อง
โอ้ ยปูนปูนขาไปไงเหลี่ยม
ขาตันตันเนาะ
เออ
อ๋อเปลืองดำสองดอกยางงามเลยพี่น้อง
เฮ้ยงามอีหลี
พวกเข้าบาจากเหมือไม้นี่
สองมือ
สองเหมือเนาะ บาบ่มาเหมือสองเหมือใหญ่เร็วแห้ง
เอาที่เขาจงไว้มือนั้นก็สิใหญ่แล้วโอ้มึงแน่จุ่มนึงครับกระตา
อืม แน่จุ่มนึง
พี่สร้างพี่อีก
เอาอีกดอกนึงพี่น้อง ดอกสำเนียงย่ำแกงนี่
โอ้ย
ปั่นไตไก่เด้อพี่น้องดอก เกิดในกอหญ้าเลย อีกดอกนึง
โอ้ยมันจะจูงแก่นันตันเนาะ
อืม เอากะสิหมันหลากเฮ็ดคือเก่าเด้อพี่น้องนี่
ช่วงนี้ก็สิ
ผึ่งดำกับพอเรื่อย
สารพัดเห็ดเนาะ
อืม พออีกบ่
พออีก
อ่ะอีกดอกนึง
โอ้นี่เด็กตัวจอมัน
อืมบานเต็มทีแต่ว่ามีแนวแทะแน่เอาไม้นี่เขาทาเด้อไม้ลายดอกแล้วเด้นี่
หมูใหญ่เนาะเด็กเป็นแจกนั่นเด็กพญาเลี้ยมนี่นี่นี่
อืม ไหนล่ะดีเกือบบ่เห็นเนาะ
เกือบ
เกือบตัวเจ้า <laughs> พี่น้องดอกนึง ขาแนมบ่เห็นนี่ถ้าบ่สังเกตบ่เห็นเด้อพี่น้องนี่ พี่ยายเกด
นะ
ใบไม้บังเพิ่น
น้อยเดียวก็บ่เห็นกันหรอกเด้
เอาอีกดอกนึง
เขาท่าอยู่เนาะ
ขอทาอยู่มื้อนี่ หยัง
คนทำ
โอ้โหอุ้ยดอกมันงามเลยพี่น้องคุณ
งามแห้งยังวะ
เอาก็สิพ่อได้ทุกมื้ออยู่เด้อพี่น้องช่วงนี้ ก็ใส่จบจดจำไม้ที่มันเกิดแล้วเนาะยายเกด
จ้า
จำไม้จำหมมัน บ่ว่าเฮ็ดหยังล่ะพี่น้องถูกเฮ็ด ถ้าเฮาจำไม้จำหมได้ก็มีสิทธิ์ได้อีกจุ่มนึงพี่น้อง
อยู่นี่จูมเต้าทางปุ่นบานสี่ห้าบาน
เขาเจ้าบ่เห็นเนาะ
เออ
โอ้ยบานถิ่มเนาะ
บานถิ่มจะไปใส่ต้นยางหน้าเขาก่อนมัน หลายต้นอยู่
เฮ็ดหยังบาดนี่
เห็นละงู
โอ้ละโงกขาวตัวน่ะ
เหลือง
บ่โอ้ยบอดสีแล้วเหลืองอีหลีพี่น้องเนี่ยมาไกลๆเป็นขาว
โอ้ยพญาเหลี่ยมเบ้ย
ว่าสิไปสอบใบขับขี่บ่ผ่านที่นี่ เห็นขาวเห็นเหลืองเป็นขาว เอาอีกสองดอกพี่น้อง
เฮ้ย
โอ้ยมักสีสัน
แมน
งามครับสีเห็ดพี่น้องพุ่น
จะดอกบวบเนาะมื้อนี้เนาะ
นั่นยังอยู่ได้ดอกหนึ่งนั่น
ใส่
นั่นเดต่อหนาน่ะ เห็นในกล่อง
โอ้
<laughs>
เนี่ยแล้วเพิ่นเห็นยายเกดบ่เห็น
ใบไม้มันบัง ฮะ ก็พอเรื่อยอยู่พี่น้องใกล้อยู่ เอาพี่น้องเห็ดลังสำมัน้เป็นสีงามแท้
โอ ยเห็ดหลังต่ำสีงามอีหลี
เฮ้ยบ่เอาบ่ได้ได้งามปานนี้แต่ละดอกเนาะ
ขาเป็นขาอีกแล้วพี่น้อง
บางแน่ ดอกหน้าขาอวบเลยพี่น้องเห็ดลังสำมีแต่งามๆเด้อพี่น้องบ้านนี้
เอาคนเด้อนี่
เอาเอายายเกดนี่
งามอุ้ย
อุ้ยเขาทาเฮ็ดตัวนี้เกิดแล้วบานนี้
ตาสะอ่อนตัวนี้ แมน
เฮ็ดลังซ้ำเกิดแล้วพี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้องเฮ็ดตัวนี้
พูน แมนเบิดนั่นอืมโอ้ย
นี่บ่ อุ้ยถ่วงแห้งก็พอรู้ตกใจ
<laughs>
ก็สิมันถูกเฮ็ดอีกคือเก่าเด้อพี่น้องแนวนี้
อุ้ย นี่ล่ะมันก็แซ่บ
อืม
แกงเห็ดลวง
อันนี้เพิงกับน้ำอ้อยเอาเพิงข้าวไล่พี่น้อง
อุ้ย
ดอกพาวเวอร์ เอาอีกจุ่มหนึ่งเกิดเป็นแปลนเลย ดอกยางงามพี่น้องเพิงข้าวไล่
ขาไหมเนาะ
ขาอุปุอยู่ ตัวนี้แดงซ้ำพี่น้อง
โอ้ยพญายเหลี่ยมขาเพิ่น
ขาอวบดีแฮงเนาะหันจุ่มหนึ่ง
อืม เฮ้ยโอ้ย
นั่น บ่เห็นติบ่งาน
หมอ
โอ้
มือข่อยเต้น
เพิ่งติ้วพี่น้อง
เหลือดอกหนึ่งเนาะ
เห็ดลังต่ำแต่ละดอกเนาะ
เห็นบ่เอากับเป็นตาเสียดายเถอะเนาะ
โอ้ยบ่งามปานนี้บ่เอาสิว่าจังไดเนาะเพิ่งขาลาย โดนแดดแน่บ่ได้ดอกแตกรถปานนี้
ขอบแตกเลย
ย่างไปยืนจึกเห็นหยัง
โอ้ยก็เบิ่งทีละเนี่ยบ่ให้ยืนจึกจังไดพ่อใหญ่เอ้ย
โอ้ยเพิ่นเห็นเห็ดละโงกขาวพี่น้องดอกยางงามอยู่ดอกเดียวต้นๆเลยพี่น้อง
เห็นก็หยุดจึกบ่ติ
ปล่อยให้หยุดจึกเลย เอาตัวนี้แดงข้ามพี่น้อง
มันมาสีงาม
ยังมีหลงเหลืออยู่
โอ้ย
เอ้ยดอกงามคักน้อยยายเกด
จ้าพูนพูนอีกดอกนึงทั้งขางไปเรื่อย
ดอกนึง
ออกหลีมันได้ก็เห็น
เมื่อวานบ่ได้มาเนาะฟังเนี่ย
แม่นจ้ะ
เท่าทิมหลายหลายพี่น้องเฮ็ดหลังสามดอกนึง
สีขึ้นกล่องขนาดเนาะ
สีงามอีหลีเฮ็ดตัวนี้ดอกนึงได้บ่
โอ้ ย
ตูมบ่
บ่ได้อยู่ไปเรียมอีหยังแก่จัง
เฮ็ดหลังสามมีแต่ดอกงามๆอีหลีพี่น้อง้
โอ ยขา
พูน
แกงน้ำแดงอองตองอยู่เด้อนี่
คันที่เว้นที่บ่เอานี่ก็เกินไป้แล้วเนาะ
อุ ย
ดอกงามป่านนี้ ได้บ่ดอกนี่
โอ้ก็ได้แล้วเนาะ
เพิ่งน้ำอ้อยพี่น้อง
อุ้ยปูนสีเพิ่น
ยังเกิดเรื่อยๆอยู่เนาะเพิ่งน้ำอ้อยก็ได้ดอกนึงพี่น้อง
แม่น อุ้ยพอดี
บานแต่บานสวยอยู่
จ้า
อ๋อขาลายสองจุ่ม้พี่น้องมีแต่จุ่มงามๆบาน
อุ ย แต่สะอ่อนแท้ พี่
แต่ละจุ่มเนาะ
อืม
พออีกบ่
พออีกแม่อุปุอยู่
เอามาโซนนี่มันแต่ผึ่งเด้อพี่น้องละโงกบ่พอโซนนี่ โอ้ยมองเห็ดพวกเฮาเนาะ
มนเบิด
หมุนเบิดเลย หมูป่ามาดูดพี่น้อง ดอกเห็ดเป็นเสืออยู่เพิ่นก็รุดถิ่มเบิดที่แนวนี่
ดูทิมเบิด
โอ้ยขี้ดื้อครับ ยังอยู่บ่ทางนั้น
ยังดอกหนึ่ง
ฮะมองคนเก็บเห็ดมาดูดถิ่มเบิด <laughs> มึงลองร้อยเพิ่นหากินพี่น้องนี่ดูดถิ่มเบิดนี่เห็ดดอกน้อยๆนี่ เอาตัวนี้เพิ่งน้ำอ้อยพี่น้องอย่างดอกอย่างสวย
อืม
เอาใครอยู่สองดอกเพิ่นบ่ดูดถิ่มเนาะ
นี่เด้เพิ่นมาหอดนี่
<laughs> ดูดหอดอยู่ครับบ่เหลือน้อยเดียวเนาะ
เออเพิ่นเห็นเฮ็ดเพิ่นเลยโอ้ยบ่เศร้าโดดก่อนเพิ่นว่า
<laughs> มีแต่ลองร้อยหมูป่าดูดพี่น้อง ดอกน้ำดอกนึงยางสวย
เอาจีหน่อยมันไว้ก่อน
อืม พูนดอกนึง
ใช่
โอ้แหนมไปไต่ใบตองเห็นบ่
โอ้เห็น
อีกดอกนึงเปิ่งขาลาย
ปีก
เพิ่นเตะถิ่มก็มีเนาะ
แม่ บ่พี่
นั่นล่ะโอ้นั่น
บ่ดูซื่อๆเตะเฮ็ดกันบ่
อาณาจักรเพิ่นเด้แถวนี่เฮ็ดลังซ้ำ
อุ้ยเพิ่นดูด
ตื่นสีแดงคือเศร้าดูดตัวนี้เพิ่งน้ำอ้อย ตัวนี้จุ่มเพิ่งขาลาย
เพิ่นบ่มาเนาะแถวนี้
อืม นี่ดอกเนาะ เพิ่นรถถิ่มลายได้เห็ดนะ
แม่นมันแตกซาเลย
อืมเห็ดลังสำมีหลายสีเด้อพี่น้องเห็ดตัวนี้
มีสองอยู่สองสามสีตัวนี้
สองสามสีแต่ก็เป็นชนิดเดียวกันนั่นล่ะ
ตายเขาทายบางหันตัว
คาดว่าเป็นไข่เห็ดละโงกแล้วพี่น้องนี่เพิ่นเอาหูดังเวอร์เพิ่นรุดถิ่ม นี่ลองร้อยเพิ่นไอ้ดันขึ้นมา แม่นบ่ยายเกดแม่นใครเฮ็ดละโงกบ่
โอ้ เมียนอยู่มันหัง
เพิ่น เพิ่นดันขึ้นมา
อืมละโงกขาว
ละโงกขาว เอาผมเคยได้มาบ่ผิดหวังน้อยยายเกด
จ้า
เป็นละโงกเหลืองพี่น้องจุ่มงามแฮง
เฮ้ ย ตะปุอยู่
หาจุ่มนึง
แม่มาเห็นจุ่มนี่เลยก่อนหมู
หมดก่อนลายได้เนาะผมนี่ครับเขาไปเบิ่งไม้นี่เนาะ
แมน
ผมจะแบงใหญ่มองเคยได้หลายๆเสื้อฟุกเกิดเต็มโพ่นอยู่อีกก็เป็น จุ่มงามๆอืมผมนี่พดบ่ปาด
ผมนี่บ่ผาดเนาะ เฮ็ดเด้อนี่
เฮ็ดคือกัน
<laughs> อิหยังกินเพิ่น
เอาเพิ่งดำดอกนึงบานเต็มทีแต่ยังสวยอยู่พี่น้องนะ
สวย
อ้าวพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงยี่สิบนาทีพี่น้อง ถือว่าหมานเร็วอยู่มื้อนี้ ผลงานการเดินทางเสาร์วันที่เจ็ดสิงหาคมปีหกหกพี่น้องก็ถือว่าสุดยอดอยู่พี่น้อง เอาความหมานมาฝากพี่ฝากน้องได้คือเก่าพี่น้องมื้อนี้หมานเร็วสับเนาะ
จ้า
แต่ว่าเต็มตาเดียวเด้อพี่น้องอีกตาหนึ่งบ่ได้มื้อนี้ บ่ได้ไปไม้มื้อวานมาปลาน้องเมฆคือกันล่ะพี่น้องแต่ว่ามันคนละไม้ ปลาน้องเมฆที่เป็นปลาที่กวางมีหลายโซนหลายไม้พี่น้อง เอายอดได้ยอดมันก็ถือว่าสุดยอดอยู่พี่น้องมื้อนี้ ละโงกก็ได้เก็บปลาปลายไปมากกับ
ได้โลอยู่เด้พ่อใหญ่เหลี่ยม
โอ้ยได้เป็นโลอยู่เด้อนี่ ส่วนข้างล่างก็สิเป็นพวกเห็ดผึ่งร่วมทั่วไปล่ะพี่น้องผึ่ง
นี่ล่ะก็มันสิหมามได้เฮ็ดละโงกใหญ่หยัก
อืม ได้เห็ดละโงกยากก่อนเนาะ
<laughs> จ้า
<laughs> จุ่มโผดจุ่มโพพี่น้องปุ่น จุ่มยังเป็นใหญ่คักแต่ยายเกดเบิ่งเนี่ยนี่นี่นี่ที่ต้นนี่จับขึ้นเบิ่งยังไปโผดแต่
พูน
อุ้ย เบิ่งเนี่ยพี่น้องปุ่นจุ่มเห็ดละโงก
พูน มองเดียวได้นี่
โผด
พูน
<laughs> สามจุ่มจนเหลือองค์มือยายเกด อ๋อยอดได้ยอดมันมื้อนี้ซื้อว่าสุดยอดอยู่พี่น้องหลังจากนี้ก็สิแม่นกลับบ้านล่ะพี่น้องรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำที่ชม คอยรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้อง คันสิหาอีกตาสองกา มันสิสายพี่น้องเพราะว่ามีภารกิจต้องเดินทาง ไปส่งของให้พี่น้องน้ำน้องมานี่
จ้า
อ่าพี่น้องเพิ่นก็รอกินอยู่พี่น้อง มื้อนี้ยายเกดก็สิจัดส่งให้อีกรอบนึงพี่น้อง ก็สิเดินทางกลับบ้านล่ะพี่น้องไปส่งของเดินทางกลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ก็รอลุ้นน้ำกันมื้ออื่นพุ่นล่ะพี่น้องว่าสิไปไม้ใดสิมาเฮ็ดหยัง สำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่ร่วมเดินทางทุกมื้อทุกมื้อพี่น้อง อายายเกดบอกพี่บอกน้องกลับบ้าน
สวัสดีค่ะ
นะสวัสดีครับ